ไปทางนี้บ่ได้ได้หน่อย
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ นี่ครับ หน้างานครับ ไปะแองจี้
พ่อปานี พ่อปานี
ไปเลยครับ
แม่ แม่กัน แม่สุวรรณี
ติดกับ บิ๊กซีครับ อำเภอบ้านดุง พื้นที่ ยางไงเลยครับ กว้าง
อุ้ยอุ้ยหญิงอุ้ยไปร้องเลย ไปเมลอนเมลอนเลยไปเลยไปเลยเมลอน เมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ย
นี่แหละพี่บอสสิขึ้นเสาเนี่ย
เฮ้ย
จะไปที่แบบใดก็บอกเสาออกเนี่ย
เอาไปให้เอาไปให้เบียร์
คือว่าพากันเอาออก
เดี๋ยวจะไปดูพี่ที่เจ้าหรอกว่า เฮ็ดแบบนี้จังเลย
เฮ้ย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 
เพิ่นนี่มาเบิ่งรถป่าดิ
พูดเลยแหละ พอดีเลยมันกำลังขั้น
เบิ่งให้พร้อมละมันมีเวลามามื้ออื่นมันบ่
เออเจอกันแล้ว
เดี๋ยวมันเบิ่งให้ก่อนเลยอันดับแรกบ่ต้องรอมือพุ่น ถ้ามันบ่จบก็ไปเฮ็ดมือพุ่นอีก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รู้รู้รู้
ขอทราบว่า เห็นแนวกันละหมด
ผู้ยิงน็อตไปเลย
แต่ว่าเสียงเบียดออกดีขนาดระบาดเพราะอีกไง
ข้างหน้ามีแนวกันไหม เอาเวลาสิออกไปสิรอดทางไหนดอก
รอดไปเลย คุณละรอดป้องคุณละคุณละคันเขาอยู่ทางหลัง รอดไปเลยอยู่ข้างลำโพง
รอดรอดได้ป้องเดียวนั้น ได้เห็นของผมมาแล้ว เอ๊ะซื้อที่ไหนมาเนี่ย ที่อร่อยดีบ่อื่นบ่อยากดอกเดี๋ยวพาไปซื้อ ออนไลน์ ฝนตกฝนตก ฮะ ฝนไม่ใช่ตก ไม่มีหรอก
บ้านมีเสาเข้ามาอยู่ห่าง โจไว้นี่ไม่รอดแม้ให้ต้องหันแบบก็เอาเสาออกตัวดอก
เอาไว้ให้เบียร์พอดีมันกำลังขั้น
แม่ค่ะวนวนมาไทย
ไฟซอนอีกอ่ะนี่หรอกนี่ติด
วนมาไทย
มันไก่กูน้ำก็อาบน่ะ
เมื่อเบียร์เจอ
กูนี่แม่
เอาค่ะจุดพอจะ
อาบน้ำเหนียว
เจ้าเหนียวอีนี้พอ เจ้าท่าเจ้าปั๊มกล่องแก๊สเจ้าขึ้นแนวทางพอดี
มันปั๊บอะไรแล้ว
เอาเหยียดเปิดไฟให้แล้วพอจะแย่งมาแย่ง
ป๊าด
สองก็เริ่มอีเลียไว้ได้เลียมอน
มันร้อน ป๊าด
มีเสาพร้อม
เดี๋ยวไอ้ฟังเด้อ นายยาเอาขาขาวกว่าคัดมา
พี่ลีพอสนองเจ้าสนองแล้วขันมาเลยเล็บพอการใช้ยาเอาเลยอีหลี
ขาวกว่าหนาวใหญ่เด้อ
สนองแล้วขันมาแม่หายไปตรงนึงคุณอ่ะสนองแล้วอ่ะโอ้ยคนนี้
กระดาษขึ้นหนามันเลยขาด ไม่ตกไม่ตกไม่ตก
ใช้มาเรามาตกกับลูกพอเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เฮ้ยมันตีแล้วกันย่างหนีไหมป้าว่าอย่างไร
เอาได้แล้วบางเพลงอ่ะ
ได้แล้วเก้า
นี่เมียอันนี้ จดหมายค่อยนั่งอ่ะอลิส
ทะเล
ไปนอนไหน
ทะเลทะเล
นอนไหนมา
เวทีเกือบเสร็จแล้วครับ
แม่ขอโทรศัพท์เลยนะคะ แม่โทรศัพท์ให้หนูได้เลยค่ะ มันไม่ทางนี้จ้ะ
ร้อนจังไง
บางพานมาทางสีขาดทางนั้น
ใครถ่ายรูปสวย
มือแรงครับ พี่น้องทางอำเภอบ้านดุงครับ ทางไก่เคียงครับ
แปดชั่วโมงไม่พักเลย
ติดกับห้างบิ๊กซีครับ ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดร
นอนยัง
เว้ยสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เราอยู่หน้ากล้องไงจะมองไปหน้ากล้องไปสามโมงครับครับจริงไปโมงต่อโมงต่อ
โอ้ยยุ่งหน่อยน้ำแท้ หน่อยน้ำเสร็จแล้วไป
เห็นอยู่เหมือนมาติดน้ำกลนมาแมนสนิทอยากนอนจัง ไอ้กินไง
เอาคุณยายเหรอ ถ้าไม่ไหวก็ไปนอนเด้อ ไม่ได้ก็ขี่รถนอนเหรอ รุ่นนี้รับอัตโนมัติละเด้เท้าแล้วรับตรงเวลา
เดี๋ยวว่าจะรับขี่กันอัตโนมัติกัน ออกเอง
อายุพอดีแล้ว
เอาเอาเขาไม่ได้ไป ร้อยที่ร้อยที่รถตัดกลางเลย
เสียนนท์ได้ยังมาเนาะ
สดๆเลยบอก
สดๆเลย ไทยเลย ไทยแล้ว
สดกว่านี้บ่มีแล้ว
สดคนนี้มีแต่เต้นโยๆเลยใครพร้อม
อึ่งไข่ครับ อึ่งไข่
ฝนตกพอดีว่าไปบ้าน
อันนี้เอามาจากบ้านสิ
ไปบักขามอ่อน
มื้อแรกมีเมนูเด็ดเหรอครับต้มอึ่ง
เออ
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกหม่องทุกบอนครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับลำลำรวยๆสุขภาพแข็งแรงสุขสุขคนครับ
วันนี้พี่วีโอมมาดา พี่แบงค์บอกแล้วใช่ไหมให้ใส่เสื้อสีสี
พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ